สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับป้องปายเนาะ เอฟ ซี แบทบ้านทุ่มนะครับ พี่น้องมื้อนี้นะครับ หลังจากที่ช่วงเช้านะครับ ผมมื้อนี้นะครับ ภารกิจก็คือมาส่งน้องนะครับ อยู่เมืองเลยนะพี่น้อง ก็เลยแวะไปที่แบบว่า อ่า ผาอะไรนะ ภูผาม่านโฮมสเตย์เนาะพี่น้อง บรรยากาศก็สวยๆนะครับ เป็นบรรยากาศของภูเขาหินเนาะ แล้วก็จะมีพวกไร่ข้าวจั่งซี้นะครับ แล้วที่นี่แบบว่ากับข้าวอยู่หั้นแบบสั่งไปแล้วมันบ่ บ่ บ่ค่อยเด็ดนะพี่น้อง ก็เลยมื้อนี้นะครับ ขากลับมาทางนี้เนาะ ได้มาส่งน้องอยู่เมืองเลยนะครับ ก็เลยมาแวะนะครับที่ร้านอ่าชานชาลาเลยนะพี่น้อง แบบว่าผ่านหลายรอบแล้วเด้พี่น้อง มาเมืองเลยนี่คือดูแรงนะครับ แต่บ่เคยแวะจักเทื่อพี่น้อง บ่คิดว่าแบบบรรยากาศร้านมันสิแบบจัดได้แบบน่ารักอะพี่น้อง เป็นแบบสวนที่ร่มรื่นนะครับ แล้วก็นี่พี่น้อง นี่ครับจะเป็นคลองน้ำนะครับ นี่ครับอยู่หลังผมพี่น้องเห็นบ่ นี่นะครับ เป็นบรรยากาศแบบน่ารักครับพี่น้องร่มรื่นนะครับ แล้วก็แบบ เป็นการตกแต่งแบบสไตล์วินเทจเนาะ นี่นะครับ นี่นะครับผม บรรยากาศดีนะครับ ก็จะเป็นพวกขายพวกกับข้าวนะครับ ขายแนวกินเขาเนี่ยพี่น้อง แล้วก็เป็นพวกกาแฟนะครับ เป็นเบเกอรี่จั่งซี้นะพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องนะครับ ขึ้นไปเบิ่งข้างบนเนาะพี่น้อง ตอนนี้คือผมอยู่ข้างล่างนะครับ อยู่ส่วนข้างล่างของร้านนะพี่น้อง นี่นะครับ สิติดเป็นคือเป็นห้วยอะพี่น้อง เป็นลำห้วยนะครับ บรรยากาศคล้ายๆแบบ อ่า แม่งกำปองเลยพี่น้อง บรรยากาศแบบนั้นเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมสิพานะครับ เดินขึ้นไปเบิ่งข้างบนนะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยครับ ครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดู นี่นะครับ อันนี้คือบรรยากาศภายในร้านเพิ่นเนาะพี่น้องนี่นะครับ อืม ตกแต่งแบบคลาสสิกเนาะแล้วก็รู้สึกอบอุ่นนะครับเพราะที่ใช้เป็นแบบเฟอร์นิเจอร์ไม้นะครับผม บรรยากาศดีมากนะครับร่มรื่นไหมพี่น้องเข้ามาแล้วมันเย็นนะครับ เหมาะในการมานั่งแบบเออทำงานหรือว่านี่นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศจะน่ารักนะครับ ร่มรื่นนะครับ จะคล้ายๆแบบคาเฟที่อยู่ตามเชียงใหม่อะครับ พวกเหมือนแม่กำปองนะครับ บรรยากาศนี่นะครับ ร้านชานชาลาเลยนะครับผม นี่นะครับ ห้องน้ำอยู่ไหนถามแกดิ บรรยากาศอ๋อมีเบียร์ลาว มีเบียร์ลาวด้วย ร้านบรรยากาศดีมากเนาะบรรยากาศร่มรื่นนะครับ